สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องดูตาอันคอกทีวี วันนี้เราจะมารีวิว Indominus Rex นะ นี่ ตอนนี้ผมเดินไปตั้ง หนึ่งห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท สี ตัวปานกลางนะผิวตะปูตะปักนะ แค่แค่แค่เกิด นี่ส่วนเมื่อกี้ผมอาจจะอันนี้นิดนึงนะ แต่ผมจะไม่ได้มารีวิวตัวเดียวนะครับก็จะมารีวิว นี่ อินโด <laughs> ไม่ใช่ วีโลซีแลคเตอร์ไบแอนไฟ นี่ตัวเล็กมาก นี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรามารีวิวทีละตัวขอเริ่มจาก แรปเตอร์ก่อนละกันนี่แล้วก็ซูมขอซูม นี่อะไรละสวยมากเลยครับสวยสวย ขาน่าจะอ่อนนิดนึงเพราะผมแพ็คไว้ในกล่องนานแล้ว ว่าจริงมันเป็นสีส้มนะผมเพ้นให้มันเป็นสีดำข้างบนอย่างนี้ นี่ และแขนนี่ก็จะเป็นยางนะทุกอย่างเป็นยางหมดเลยเอา นี่ปากงับไม่ได้นะครับเอามาเป็น figure โมเดล เนี่ยเขาไม่ได้ paint ตามาไม่ อีกข้างหนึ่งโอ้สีข้างหนึ่งก็สวยนี่นะครับสวยมาก ค่ายอะไรก็ไม่รู้นะผมจำไม่รู้ นี่ นี่เดี๋ยว ไปดูตัวต่อไป ต่อไปก็จะเป็น Indominus Rex นะ เดี๋ยว โครงสวยนะ ข้างในไม่ใช่มันเงานะเป็นเทาเทาออกชมพู สวยมากเลยเทได้ เดี๋ยวผมว่าปากนี่ นี่อันนี้ก็เกล็ดเกล็ดเป็นยางนะครับนี่เกล็ดเป็นยาง นี่เกล็ดเป็นยางและมีหนามด้วยดูหางยาวมาก นี่ แขนและฐานนี้มันเอาไว้ทำอะไรนี่วะเขาไม่เข้าใจ แล้วถอดออกมาก่อน อ้าว ออกไม่ได้ โอเค เอ้ยออกได้แล้วนี่ ยืนสิวะโอเคแป๊บเดียวยืนได้ โอ๊ยมันไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะยืนไม่ได้แต่ผมขอใส่กันนะครับ เอ็มใส่ ยืนแล้ว โอ้นี่ไงได้แล้ว อืมมันจะ โอเคก็คลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอลาไปด้วยแรปเตอร์ตัวเล็กๆแล้วก็อินโดมินัสตัวใหญ่ๆนะ บ๊ายบาย